สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการฟังหนูนะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เยาวชนกันนะคะ เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวรุ่งบุญสมัครค่ะ จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ค่ะ
โรงเรียนเดียวกันเลยค่ะ ในตอนนี้เรียนสายอะไรอยู่คะ
เรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
โห
แล้ววิชาที่ถนัดที่สุดเนี่ยคือวิชาอะไรคะ
ที่เราถนัดที่สุดนะคะก็คือวิชาเคมีค่ะ
อุ้ยเรารู้สึกอ่อนมาก
โหเคมีสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วจริงๆมีวิชาที่อ่อนที่สุดไหมคะ
วิชาที่อ่อนที่สุดก็มีนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราแบบอ่อนแบบมากๆ
วิชาเดียวกันเลย
วิชาเดียวกันเลยค่ะ
แล้วคิดว่าจะมีวิธีการพัฒนาในวิชาที่ไม่ถนัดยังไงคะ
วิชาที่ไม่ถนัดนะคะ เราจะเรียนเสริมค่ะ เราไปเรียนพิเศษ ไป หาเข้าคอร์สเรียนเสริมอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วสิ่งที่คาดหวังในการเรียนในขณะนี้ แล้วก็บรรยากาศในโรงเรียน ถ้าสมมติเราเลือกได้ว่าเราอยากจะให้โรงเรียนเราเป็นแบบไหนคะ
สิ่งที่คาดหวังในการเรียนนะคะก็คือขอแค่ไม่ติดศูนย์ก็พอค่ะใช่แล้วก็ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะคะเราก็คิดว่าสภาพแวดล้อมนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะเพราะว่า ทุกคนก็อยู่ในสังคมที่ สามารถปรับตัวสามารถคุยกันได้ค่ะใช่เป็นสังคมที่ดีเลยค่ะ
ใช่ไหมสังคมที่ดีเลยโรงเรียนนี้
แล้วมีแนวคิดหรือว่ามีปรัชญาอะไรบ้างคะที่ยึดเหนี่ยวไว้ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางค่ะ
อ๋อสำหรับเรานะคะก็คือเราจะตั้งเป้าหมายไว้ค่ะว่าเราอยากทำอะไรค่ะใช่เราจะได้แบบ มีเป้าหมายแล้วเราก็จะได้ทำให้สำเร็จค่ะ
สำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าสมมติเรามีเป้าหมายนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับสังคมในตอนนี้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและความรุนแรงคะ
รู้สึกว่าปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะแบบเกิดขึ้นในสังคมหรือว่าในหมู่บ้านในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวอะค่ะ
แล้วมีวิธีการนำตัวเองให้ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้อย่างไรคะ
ก็คือสำหรับเรานะคะเราก็จะไม่คบเพื่อนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะแล้วก็ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมียาเสพติดไปหมดค่ะไม่งั้นมันอาจจะชักจูงเราไปได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องความรุนแรงล่ะคะ เราคิดว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงคะ
ความรุนแรงนะคะ ป้องกันคือเราก็แบบไม่สามารถที่จะทำให้มันไม่เกิดได้นะคะแต่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงความรุนแรงความเกิดปัญหาเกิดเรื่องอะไรค่ะ
อืม
แล้วมีความฝันที่อยากจะเป็นอะไรหรือว่าอยากประกอบอาชีพอะไรไหมคะ
คือความฝันนะคะอยากเป็นเภสัชกรค่ะ
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ
ใช่
และคิดไว้ว่าเราจะไปถึงฝันได้ยังไงคะ
ก็เป็นการตั้งเป้าหมายนี่แหละค่ะเรารู้ว่าเราจะเรียนอะไรเราจะทำอะไรเราก็ตั้งเป้าหมายค่ะแล้วเราก็สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ถ้าเราตั้งใจด้วยค่ะ
ใช่ ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์ของยาเสพติดแล้วก็ความรุนแรงไม่ว่าจะในครอบครัวหรือสังคมอะไรไหมคะ
เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะก็คือเราไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวนะคะมันอาจจะทำให้เราเกิดผลข้างเคียงที่มันไม่ดีเกี่ยวกับประสาทสมองอาจทำให้เกิดอาการหลอนได้ค่ะเรื่องความรุนแรงทางครอบครัวในสังคมนะคะก็คือถ้าทางครอบครัวเราก็ต้องใช้เหตุผลคุยกันเราไม่ควรที่จะมาใช้อารมณ์ในการเป็นตัวนำในการคุยกันค่ะ
เป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่
มีเวลาให้1 นาทีสามารถระบายหรือบอกอะไรกับเพื่อนหรือครอบครัวหรือสังคม เชิญบอกได้หน้ากล้องได้เลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะสั้นๆเลยค่ะอาจารย์นะคะที่ เป็นฝึกสอนวิชาต่างๆนะคะช่วยใจดีกับหนูด้วยนะคะ
ค่ะก็ถ้าเราตั้งใจเรียนหรือว่าส่งงานอะไรแล้วอาจารย์แบบ เหมือนแกล้งเราอะบางวิชาแล้วก็แบบ
ใช่
ก็ฝากถึงอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะว่าแบบช่วยใจดีกับนักเรียนบ้างค่ะ
ใช่ ใจดีกับนักเรียนหน่อยนะคะ นักเรียนก็พยายามส่งงานตามงานครบถึงแม้อาจารย์อาจบางทีอาจจะแกล้งว่าเออไม่ให้ส่งแต่ในใจเขาอยากให้เราส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ส่งงานกันด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากรายการของพวกเราด้วยนะคะ
ฟังหนูนะสำหรับวันนี้
ฟังหนูนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ
ฟังหนูนะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับช่วง
เล่าข่าวเหล่าความค่ะ
เล่าข่าวเหล่าความ ถนนยุบแตกร้าว ย่านพระราม2ตำรวจเผยสาเหตุเกิดจากน้ำใต้ดินรั่ว จากโครงการสร้างอุโมงค์ท่อประปาใต้ดิน เบื้องต้นยังไม่พบจุดรั่วไหล แต่ยังเป็นห่วงนะคะกลัวถนนเนี่ยจะทรุดเพิ่มค่ะ
ในวันนี้นะคะ วันที่ 5 มกราคม พศ 2567 นะคะพลตำรวจโทนันทวิทย์เจริญพร รองผู้กำกับจราจรสน.ท่าข้ามเปิดเผยว่า ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วพบว่าเป็นถนนกาญจนาภิเษกค่ะ หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง จากบางแค มุ่งหน้าถนนพระราม2มีการแอ่งตัวลงจากระดับถนนปกติ 60 เซนติเมตร ระยะทาง 32.5 เมตร ทำให้ต้องมีการปิดจราจรทั้ง 3 ช่องทางตั้งแต่ช่วงเบี่ยง ถนนเอกชัยโดยให้ไปใช้ทางด่วนพิเศษแทนค่ะ
ขณะที่บริเวณเกาะกลางจุดเดียวกัน พบรอยแตกร้าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งแบรีเออร์กั้นไว้ เพื่อไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสัญจรผ่าน เนื่องจากมีโอกาสสูงที่ถนนเนี่ยนะคะ จะทรุดเพิ่ม
สิ่งที่ได้จากข่าวนี้นะคะ จริงๆแล้วหนูสามารถออกได้เป็น2ประเด็นนะคะ แบบเร็วๆในตอนนี้เลยนะคะ 1. เป็นการเอาใจใส่ในขณะที่ก่อสร้างของผู้รับผิดชอบไม่ดี ที่ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 2. งบประมาณจากการสันนิษฐานง่ายๆเลยนะคะ คุณภาพที่เห็นนะคะ น่าจะทุจริตอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แล้วก็ฝากข่าวนี้นะคะ เป็นอุทาหรณ์ให้เจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับการสัญจร และขอฝากข่าวนี้นะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน เพื่อที่จะให้ใส่ใจในหน้าที่ของตนเอง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกๆคนด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านงบประมาณนะคะ งบประมาณมี1 ล้านแต่ใช้แสน อาจจะทำให้ประเทศเราไม่ได้ก้าวหน้าต่อไปได้อีกนะคะเนี่ย
จริงค่ะ
ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ
ถ้าฟังหนูบ้างก็จะดีนะคะ
ก็ดีนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาพบกับพวกเราด้วยนะคะ ในรายการฟังหนูนะ
ฟังหนูนะ
สำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
เปรียบได้กับรักของเธอ
ย
รักที่มีให้กัน รักที่เธอบอกฉัน เธอจะรักกับฉัน และจะมีให้กัน รักนั้นจะคงอยู่ ตลอดไป